ของ supplier นะครับ ก็เข้ามาที่เมนูข้อมูลผู้ผลิตนะครับ ก็จะมีปุ่ม supplier แต่ละคนเลยนะครับ แล้วก็กดประเมิน นะครับ ชื่อ section ก็จะขึ้นตามผู้ที่ประเมินได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็กรอกแบบประเมินนะครับ มันก็จะออกเป็น report เดียวกัน ในตรงนั้น นะครับผม ผมจะประเมินนะครับ ผมประเมินนะครับ แล้วก็กดส่งนะครับ supplier ก็จะประเมินนี่นี่คือประเมินเสร็จเรียบร้อยครับ ถ้าเรามาดูเราก็มาดูตรงนี้ครับ แล้วก็สอ นี่นะครับ ที่ผมประเมินไปล่าสุดก็จะเป็น บริษัทที่ประเมินไปเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ